การจราจรหน้าแจ้งวัฒนะนะครับ รายงานสภาพรถ ไหลได้เรื่อยๆ ตรงแยกไทยวัสดุนะครับ รถหนาแน่น เพื่อนๆแท็กซี่ช่วยดูนะครับ อีกฝั่งหนึ่งใช้การได้ดีครับ ทุกวันนี้ดูดีอยู่อย่างหนึ่งนะ คือรถติดไม่ติดก็เช็คเพื่อนฝูงอยู่ตรงไหน <laughs> เช็คหากันได้หมดเลย อย่ามาเลยฝั่งนี้ติดเล็กน้อยไหลเรื่อยๆครับ มาได้มาได้ ศูนย์ราชการ เมืองทองธานี รถออกจากเมืองทอง หนาแน่นครับ จบรายงานแค่นี้นะครับ Jack Taxi Channel โอเคครับ สวัสดีครับ